นี่จ้า ไส้กรอกหมู ไส้กรอกอีสานบ้านเฮาเนาะจ้า แตนฝากหมู่ซื้อจากชัยภูมิเนาะ เพิ่นกลับบ้านปีใหม่ก็เลยฝากซื้อไส้กรอกมา มื้อนี้แตนจะเอามาทอดเนาะจ้ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ อันดับแรกแตนก็จะหั่นเป็นท่อนๆ ก่อน แล้วก็แตนก็จะเอาไม้จิ้มฟัน จิ้มประมาณหกเจ็ดรูเนาะจ้ะ เพื่อที่จะระบายอากาศ เพื่อที่ไส้กรอกเฮามันจะได้บ่แตกเนาะ ไปเบิ่งการทอดเลยจ้า นี่มันก็จะได้เหลืองประมาณนี้เนาะ ก็ค่อยกลับเรื่อยๆ เนาะจ้า ตอนเราใส่กระทะก็ลืมกดคลิปเนาะ เหลืองๆ หอมๆ เลยจ้า ไส้กรอกเฮามันก็จะบ่แตกเนาะ กลิ่นหอมมากเลยจ้า ไส้กรอกอีสานของแท้เลยจ้า ซื้อจากชัยภูมิ เป็นตากินบ่จ้า เหลืองๆ เลยเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ด้วยจ้าที่ดูจนจบคลิป แตนขอโตไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แตนนำแน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีจ้า